กรุงเทพมหานครถือเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่ทั่วโลกจับตามอง และเป็นอันดับต้นๆของเอเชียนะคะ เรามีเป้าหมายที่อยากจะเป็นมหานครแห่งภูมิภาคนี้ค่ะ ที่ผ่านมากรุงเทพมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ประชากรที่หนาแน่นมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ความเจริญนั้นดูเหมือนว่าจะกระจุกตัวอยู่แค่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นใน เป้าหมายอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือการกระจายความเจริญให้ไปถึงทั่วทุกพื้นที่ของกรุงเทพ และนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของผู้ว่าราชการสมัยหน้าด้วยเช่นกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้คนที่อยู่ชานเมืองรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ไกลกับใจกลางของกรุงเทพค่ะ Explainer กับทีมวันนี้นะคะ จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของแผนพัฒนากรุงเทพให้เป็นเมืองที่มีนิยามของคำว่า Compact City หรือว่าเมืองกระทัดรัด และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแผนการพัฒนาเมืองผ่านผังเมืองรวมกรุงเทพ สิ่งเหล่านี้จะกำหนดกรุงเทพอย่างไร ทิศทางเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ เราจะเป็นมหานครแห่งเอเชียได้ยังไงนะคะ กลไกหนึ่งก็คือเรื่องของแผนพัฒนากรุงเทพ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ นิยามก็คือการกระจายที่อยู่อาศัยแหล่งงานออกไปให้อยู่แถวชานเมืองด้วย กระจายความเจริญของระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบคมนาคมขนส่ง ระบบน้ำ ระบบไฟ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรให้ยกระดับเทียมเท่ากันทุกพื้นที่ค่ะ เมื่อกี้นี้มันคือคอนเซปต์คือแนวคิดของยุทธศาสตร์นะคะ ก็ถูกนำมาปรับใช้ในรูปแบบของแผนผังเมืองรวมกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปสู่การปรับผังเมืองรวมกรุงเทพฉบับใหม่นะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีพลวัตของการเติบโตของเมืองที่เราเห็นชัดๆก็คือเรื่องของแนวทางรถไฟค่ะ มีสถานีเกิดขึ้นมากมายนะคะ ทอดยาวไปในพื้นที่ต่างๆ ทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มกระจายตัวตามกันออกไปในพื้นที่ที่มีแนวรถไฟฟ้าตั้งอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าใจกลางเมืองของกรุงเทพก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เมืองชั้นใน พลวัตของเมืองที่เปลี่ยนไปอย่างที่ว่าเมื่อครู่นะคะ ก็เลยต้องมีการปรับผังเมืองรวมกรุงเทพฉบับใหม่ค่ะ เป็นฉบับปรับปรุงครั้งที่สี่นะคะ ก็เอาแนวคิดเรื่องของ Compact City จากผังเมืองเก่า มาบวกกันกับแผนใหม่ก็คือการเป็น Polycentric City ค่ะ ซึ่งหมายถึงการกระจายศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ผ่านการปักหมุดจุดเมืองรองหรือว่า Sub ซี บี ดี เพื่อจะเตรียมประกาศเป็นผังเมืองฉบับใหม่ความสำคัญของการมี Sub ซี บี ดี ค่ะ มันก็จะสร้างความชัดเจนในการพัฒนาเมืองรองมากขึ้นนะคะ โดยจะกระจายความกระจุกตัวในพื้นที่ใจกลางเมืองเนี่ยออกไปยังพื้นที่ชั้นนอก โดยเน้นไปยังบริเวณศูนย์คมนาคมค่ะ จุดเชื่อมโยงรถไฟฟ้าหรือว่า ที โอ ดี นะคะ เกิดเป็นชุมชนชานเมืองมีนบุรี ชุมชนชานเมืองลาดกระบัง ชุมชนชานเมืองบางแค นอกจากนี้นะคะ เราก็พบว่ามีการเปลี่ยนประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดิน เปลี่ยนสีไปด้วยนะคะ อย่างเช่น จุดที่เคยเป็นสีเขียว สีเขียวทะแยงขาว พื้นที่ทางการเกษตร พื้นที่ธรรมชาติ ก็เริ่มมีการปรับให้เป็นสีเหลือง หรือว่าพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยค่ะ หรือบางจุดที่เป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่แล้วนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นสีส้มให้เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง ก็เพื่อที่จะรองรับการขยายตัวของเมืองในรูปแบบของ urbanization นี่แหละค่ะ สำหรับพื้นที่สิ่งแวดล้อมที่ลดลงก็มีการตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะกระทบกับเรื่องของระบบการระบายน้ำของกรุงเทพหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าอย่างเช่น พื้นที่รองรับน้ำเนี่ยจากเดิมมันมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ จะหายไปเลยเหลือเพียง ห้าหมื่น ไร่เท่านั้นนะคะ เรื่องนี้กรุงเทพมหานครก็ระบุว่ามีแผนสองที่จะรองรับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำทั้ง สิบ แห่ง ซึ่งตอนนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้ว สี่ แห่งนะคะ โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำไปแจ็คกิ้งอีก สิบสอง แห่ง สร้างไปแล้ว เจ็ด แห่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อท้วงติงอยู่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะคุ้มทุนหรือเปล่าค่ะ ส่วนพื้นที่ประเภทชนบทและเกษตรกรรม พื้นที่อนุรักษ์และเกษตรกรรมค่ะ แม้ว่ามันจะมีสัดส่วนที่อาจจะน้อยลงนะคะ แต่กรุงเทพมหานครก็บอกว่ายังคงรักษาให้เป็นพื้นที่ความมั่นคงทางอาหาร ให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเมือง และพื้นที่เกษตรปลอดภัยค่ะ โดยพื้นที่ที่เป็นไข่แดงของกรุงเทพเป็นศูนย์รวมเศรษฐกิจหรือว่า ซี บี ดี ที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยค่ะ ก็ยังคงความหนาแน่นอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะ ยังคงมีการสร้างเงื่อนไขที่จะเพิ่มกิจกรรม แล้วก็เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นการเพิ่มอัตราส่วนพื้นที่อาคารรวมต่อที่ดินหรือว่า F A R Floor Area Ratio นะคะ ถ้าหากว่าปฏิบัติตามเงื่อนไขพิเศษที่ระบุอยู่ในผังเมืองฉบับใหม่นี้ อย่างเช่นการกำหนดให้มีพื้นที่รองรับน้ำฝน พื้นที่ดูแลเด็กดูแลผู้สูงอายุ เอื้อเฟื้อต่อคนพิการ และอื่นๆมากมายนะคะ ก็จะได้รับสิทธิทางอากาศค่ะ ก็คือสร้างตึกสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เดิมอาจจะได้สัก ยี่สิบ ชั้น ก็เพิ่มไปอีก สิบ ชั้นก็ได้ ตามเงื่อนไขอันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่าแล้วจะลดความหนาแน่นในพื้นที่เมืองชั้นในได้ยังไง เพราะว่ายังมีการส่งเสริมให้เกิดการกระจุกตัวของคนแล้วก็การลงทุนอยู่เลยนะคะ แต่เรื่องนี้กทมก็บอกว่าปฏิเสธไม่ได้ มันเจริญไปแล้วอะค่ะ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ รายละเอียดของผังเมืองรวมฉบับปรับปรุงครั้งที่ สี่ ที่เล่าไปเนี่ยค่ะ ยังไม่ประกาศใช้เดิมทีจะประกาศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่มาสะดุดเอาก็เพราะว่าพรบผังเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นเหมือนกฎหมายแม่ค่ะ มีการปรับปรุงในรายละเอียด นั่นก็เลยทำให้ช่วงรอยต่อที่กรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังจะมีผู้ว่าราชการคนใหม่ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นโอกาสค่ะ ที่ท่านจะได้เข้ามากำหนดรายละเอียดของผังเมืองรวมฉบับใหม่นี้ด้วย และประชาชนก็จะได้ช่วยจับตามองนะคะว่า เอ๊ะ ส่วนไหนที่คิดว่าไม่โอเคควรปรับแก้ เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป เพราะว่าพลวัตเมืองเปลี่ยนแปลง หรือเพราะว่าเรามีความฝันใหม่ร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะกระจายความเจริญไปสู่ทุกเขตพื้นที่ และทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นมหานครแห่งเอเชีย แบบที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรกค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และแผนพัฒนากรุงเทพกับ The Active ได้ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Blockdit และ Instagram เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวาระทางสังคม และนโยบายสาธารณะค่ะ